ดังไฟไว้เฮ็ดกับข้าวตอนเช้าเป็นเค้กกระทะเปล่า เป็นอาหารว่าง นี่เขามาเมืองกรุงก็ได้อยู่บ้านเช่าจังซี่แหละครับเจียวไข่เจียวอาหารง่ายๆแม่นบ่อันนี้ไข่เจียวมีสูตรไหมครับ
มีครับมีครับ
สูตรแบบไหนครับ
12224
นั่นมันสูตรโคนแล้ว คำเตือนฝากดูให้จบด้วยนะครับ เด็กน้อยควรเรียกพ่อแม่มาดูด้วยนะนะนะ
ROI 1
ดังไฟไว้เฮ็ดกับข้าวตอนเช้าครับ สิเฮ็ดเมนูหยังเฮ็ดเมนูหยังกิน รอเบิ่งครับ ตอนนี้มันเป็นทอดไข่บ่
แม่น
เป็นเค้กกระทะเปล่า
เอ้ยอันนี้ไข่มันยังอยู่ผีอยู่สิ
โอ้ไข่อยู่พี่
โอ้จักหน่อยก่อนยังสิเป็นทอดไข่
อันนี้เป็นกระทะเปล่าก่อน เป็นอาหารว่าง ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วครับตอนน้ำมันเดือดนะฮะ พ่อครัวไม่อยู่นะครับพ่อครัวไปไหน อันนี้แอบคนข้างบ้านนะฮะ นี่แหละครับผม นี่เขามาเมืองกรุงก็ได้อยู่บ้านเช่าจริงสิแหละครับ นี่วิธีนี้ครับมาแลนกะมาวิ่งก็มาดูครับดีเห็นเขาทำกับข้าวนะฮะ ไข่เจียวไข่เจียวอาหารง่ายๆแมันบ่ ในประจำบ้าน อันนี้ไข่เจียวมีสูตรไหมครับ
มีครับมีครับ
สูตรแบบไหนครับ
212224
นั่นมันสูตรโคนแล้ว เนี่ยหาเรื่อยๆนะเนี่ยโอ้เอาจริงนะ เหลืองน่ากินเลยเนี่ยฟูเลยครับ ฟูกรอบเลยเนี่ยเตาถ่านด้วย ของแท้
ทำไมบังคับเนี่ยขนาดใจไม่บังคับเลย
เรียบร้อยครับ เหลืองหอมมากเลยครับหอมอีหลีครับหอมแห้ง โคตรหอมอ่ะ โอ้เหลืองกรอบเลย เป็นไข่เจียวที่เป็น ที่สูตรเด็ดเลยนะเนี่ยสูตร212224ป้ากะละมังถังกุ ไปครับบ๊ายบาย